พานทองให้แล้วให้แล้ว ถือว่าหมอลำสร้างบุญสร้างบารมีนำเด้ออีแม่เด้อแม่จุ่มเด้อเอาจดหมายหน่อยมาแน่นั่นซื้อเรามาให้แน่ ค่ะ เอ้ยแม่จุ่มเอ้ยอีแม่จุ่มเอ้ย คุณแม่จุ่ม ปฏิสาลูกสาวเจ้าคุณรัตนาสูงเจริญนายจันดีปฏิสา นายศักดิ์ศรี ปฏิสามือนี้อยู่ใส่นอส่งสะพานเงินอีกครั้งหนึ่งสำหรับหมอลำหมอลำนี่อ้อมาจากสัมมาสัมพุทธเจ้าสุคนอ้อยศรีแนวของวิญญาณ มารับบุญกุศลแล้วดีท่งแล้วก็รับเอาได้คือเก่ามือนี้ยังบ่หมดสิ้นดับวัน ยังบ่เลยเที่ยงคืนเนาะค่ะเนาะสาธุเด้อคุณพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการลงอินนมาเรียนเอามาใส่ให้แน่เอามาเฮ็ดบุญให้หนูแน่ โอ้แก้วสิตกได้พูดเอาแก้วตั้งไว้ข้างกระเป๋าข่อยแท้ บ่เรียกค่ะคือกล่าวขมา อันที่สิวาไปแน่และครั้งบัดนี้ขอกล่าวขมานิดนึงนะคะค่ะหมอลองหมอลำกับครูบาอาจารย์นะค่ะครูออกครู ออกครูเรียนครูเขียนครูอ่านแล้วก็เทวดาประจำร่างสุคนเมื่อนี้โมทนาบุญอ๋อไอ้สายันบ่โอ้ย สุดยอดสาธุอาจารย์บรมครูเด้อนะเด้อมือฟื้มหมอแค้นพร้อมสาธุ สาธุกำนี่คุณพี่จุ๋มไปใส่พี่จุ๋มปานว่าสิเป็นแฟนอยู่พินพรคือบ่จอนส่งแลนมาพี่เนี่ย ขอจอนสินใส่เจ้าเราได้เจ้าพ่อจองส่งแลนมาหาข่อยวันนี้น้ำหอดเทือนได้มื้อนี้ มา สาธุเด้อมื้อนี้ลูกหลานมากินมาท่านน้ำ มื้อนี้ คุณแม่จุ๋มปฏิสาแล้วสาธุเด้ออนุญาตและบัตรคำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในภูมินี้เด้อจตุรกบาลทั้งสี่สิริพุทธอมาตย์ชั้นจตุมหาราชิกาเบื้องบนจนถึงที่สุด พรมมาเลยเบื้องต่ำวิญญาณอีเมไปลองหนลองลอยอยู่ใสมือนี้เฮ็ดบุญแล้วให้รับเอาเต็มเด้อเต็มดวงวิญญาณเลยแล้วก็เป็นพระกามหาพรหมเทิงฟ้าทรงบุญให้แก่ลูกสาวคุณรัตนานายจันดีคุณศักดิ์ศรีปฏิสาคุณรัตนาสูงเจริญพร้อมพี่น้องสุขุสุคน สุขเจริญค่ะ รัตนาพรสุขเจริญสุขเจริญ เขาให้เพิ่นมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้ราบรื่นสุขภาพแข็งแรงไปคลองมาคลองจะได้พบปัญหาจะได้ผ่านนายเด้อให้เงินเต็มกระเป๋าเหลือกินเหลือใส่ต่อไปนี้คำว่าทุกข์จะได้มีคำว่าจนจะได้มีให้เจริญเจริญคุณเจ้าภาพได้ทั่วหน้าที่มาสู้มาซักบุญอยู่บุญสู้บุญอย่างบ่ทอบุญอยู่แล้วพอเสียวมาเด้อสาธุสาธุ ว่านะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะถือน้ำกันถือน้ำกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอแต่งคณะขึ้นใส่เลยเนเสียนและขออัญเชิญบัดนี้เด้อเทวดาเมธรณีจงมาเป็นสักขีพยานการอัญเชิญเมื่อนี้ขอให้สำลิดผลเด้อลูกเฮ็ดผิดพังประการใดขอเทวดาประจำร่างครูบาอาจารย์ทุกไทยเทวดาทุกพระองค์อยู่นี่อารักขาอากาศเปิดทิศเปิดทางให้วิญญาณมารับบุญกุศลเด้อแม่จูมปฏิสา ลูกเฮ็ดไทยแล้วมื้อนี้ขอขมาครูบาอาจารย์กายกรรมมั่งวจีกรรมมั่งมโนกรรมมั่งกายกิจกรรมมั่งวาจากิจกรรมมั่งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกายกรรมสามวจีกรรมสีลูกสลังพังพาดในแล้วมื้อนี้ขอสมาเด้อต่อเหล่าพี่น้องทั้งหลายต่อแม่ธรณีเทพไทยเทวดาจงเป็นสักขีพยานผิดพังอะไรในชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดีขอทรงโปรดจากโทษอโหสิกรรมให้ลูกเฮ็ดบุญมื้อนี้ด้วยจากญาติแรงงานเงินบาทและสลึงตั้งแต่เริ่มต้นแจกซองขอให้เป็นอนุภาพบุญ ขอมาหาสู่คุณรัตนามือนี้เด้อคุณรัตนาพรแล้วก็นายจันดีคุณศักดิ์ศรีพี่น้องสุขุสุคนมาคำมาสู้มาหนุนมานำขอให้เจริญทั่วหน้าเด้อขออนุญาตบัตรคำขอขมาพระเจ้าค่ะให้หมอลำเจริญนำเด้อสาธุถือไว้ถือไว้ อ้าว เติ้นลงให้ข่อยได้ก้นขึ้นได้บัดนี้ นั่งมันบ่สุดดอก โอ้ย โอ้ยบุญเอ๋ย บุญคุณแม่จุ๋มมือนี้ปฏิสาแม่จุ๋มปฏิสาที่เคยสร้าง คอยเป็นหนทางให้เราได้ดอกเที่ยวไต และยามีบาปมาแหลนฉิน และยามีเวรมาแหลนตรงขันทำไม แม่นละมนมองใส่ห้องห้องเอ้ยโอ้ยเอ้ยน้อย นาง สาธุเด้อในเวลานี้คุณแม่จุ๋มปฏิสาเอ๋ยดวงวิญญาณของเจ้าไปจับอยู่ขี้ดินขี้หญ้าเพิ่นแผ่นธรณีเดหนอตายเป็นผีนมนานลูกสาวลูกชายพี่น้องเพิ่นได้ทานน้อหาเจ้า จังมามาสะเด้อ มาสะเด้อแม่จุ๋มเอ๋ยในเวลานี้ดวงวิญญาณของเจ้าจับอยู่ขี้ดินขี้หญ้าเพิ่นแผ่นธรณีตายเป็นผีนมนานลูกเจ้าท่านน้อหาเจ้ามาละเบาเสือผาแพวาน้ำญาติเพิ่นได้ท่านน้อทอดให้ตนเจ้าคู่สู่อันบ่ว่าเงินบ่ว่าคำสังฆทานมือนี้กับเขากับปลาแกกใจถวายทานขอให้เป็นพุทธบารมีธรรมบารมีสังฆบารมีศีลบารมีที่แม่ได้เทยได้ทำได้สร้างไว้ให้หนุนขึ้นเจ้ามื่นอันเด้อแม่เด้อ อย่าเป็นห่วงเด้อยายจุ่มเอ้ยบ่ต้องเป็นห่วงน้ำแล้วอย่าวัตตะวนนอสงสารให้เจ้าไปนอกพวงเด้อยายในเวลานี้ดวงวิญญาณของเจ้านั้นไปลี่หนแหงทางใดหรือไปอยู่น้ำหน้าบอนที่เคยนอทางไว้หรือไปอยู่น้ำไม่ น้ำเหือนเหมือนเคยอยู่ คอยลุดลอดเพิ่นมาพี่ยาสุนานเดโน อาณาคาตาพุนผลละบุญให้นำส่ง เอาเหรียญมาให้แน่แม่ ขอเอาเหรียญบาทค่ะจับมาใส่ให้แน่เหรียญเป็นเงินแท้นะคะ เอาเหรียญใส่เอาเหรียญใส่โอ้ยขนลุกทำไมนี่มีบุญหลายตัวนี้ ว้ายขนลุกสู้มาจับลูกสาว สาธุเด้อให้บุญน้ำทรงเด้อแม่เด้อขึ้นสวรรค์โคงนงเมืองฟ้า สู่สวรรค์ สาธุเด้อดวงวิญญาณสถิตห้องทางใดเอ้ยก็แล้วเต็ม เมื่อนี้ญาติพี่น้องเพิ่นทำบุญเผยแผ่ตลอดญาติพี่น้องร้องให้ว่ารับสา อันกุศล ผลบุญที่ญาติส่ง ให้มารับไปเสียเถิดอย่ากลังคา ญาติพี่น้องเพิ่นทำบุญเพ่เมตตา ให้มารับไปซะ อย่าเศร้า ใจ ถ้าวิญญาณแม่อยู่ที่ไหน ก็กิ่งมารับเถิดให้ไปเกิดชาติใหม่ ในสวรรค์ แม่จ้าแม่ เมืองมนุษย์อย่าได้มาเกื้อกลัวและพัวพัน ขึ้นสวรรค์ วิมานแม่นเดนชิม ค่ะได้ค่ะให้เพิ่นเมิดล่ะค่ะให้เพิ่นเมิดเลยอันนี้ยกให้เจ้าภาพหมอลำบ่ได้เอาเด้อ ค่ะ พ่อจูมคุณพี่จูมเอ๋ยบุญกุศลในขึ้นนี่โอ้ย ขอเปิดแม่ธรณีตัดสาเกสีสโตยถาคงคาโสตังปวัตตันติมรเสนาปฏิทาตุงอสกลโตปรายิงสุปริมานุภาเวนะมรสิตาทิโสริสังปรยังติวิทังเสติอเสสโต สาธุเด้อแม่ธรณีเอ๋ย อันกุศลในขึ้นนี้บารมีหนาวโส ขึ้นสวรรค์นอกคงนงขึ้นสวรรค์นอกคงนงขั้นเมืองฟ้า สู่สวรรค์ คุณแม่จูมปฏิสาเอ้ย โอ้ย นอ สาธุขมันดวงวิญญาณของแม่นี่แม่จูมปฏิสามีทุกขอให้พ้นจากทุกข์มีสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยบุญญาธิการของลูกสาวบุตรหลานและธิดาวงศาคณาญาติเทศไทยเมอนีเด้อแม่เด้อให้เป็นนางฟ้านางสวรรค์แม่ธรณีจงจารึกบุญณบัดนี้องค์อินทร์นบรินทร์จตุโลกบาลทั้งสี่จงพร้อมด้วยทูตเทพดาทุกพระองค์ คุณพระอาจารย์ผู้เป็นเจ้าอาวาสผู้หนึ่งเด้อเป็นสักขีพยานเนื้อหน้าบุญของออยบุญผ้าเหลืองนี้ขอให้ดวงวิญญาณของแม่ไปพบภูมิที่ดีแล้ว เมื่อไปเป็นกามหาพรหมแล้ว จงทรงบุญพรให้แก่พี่แก่น้อง ให้แก่ลูกแก่เต้ามื้อนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อสาธุ โอ้ สาธุสาธุค่ะ ต่อไปหมอลำผู้ชายเด้อบัดนี้เด้อ ขอโทษอ่ะดี